สาม
ทางหนองฮี
เออ
สิบสาม
น้องฮีน้องฮี
หนองฮี
เออน้องยี่สิบสามแล้ว
พนมไพรคนดีพี่บ่ลืมแต่ข้าวผุน
สิบสี่
อืม
บ้านสามขาโพน
สิบห้า
ว่าแม่นบ้านสามขา
ซ้าย
อันนี้อันนี้เป็นเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน
พ้นไฟนี่แม่
สุวรรณภูมิน้ำเข้าเมืองสีภูมิยังอุ้มเกลือ
สิบหก
เออ
ไม่สว่างไม่กลับเมือง
บ่แจ้งหงบ่คืนมือเอาตี
อันเดียวกันนั่นละ หอดตอนเศร้าย้ำล่างนาค่อยมาเออเออเออบอกสั่งกันเอ้ย
ไม่เนาะ ระวัง
จากหลายวันไม่ลืมเลือนจากหลายเดือนยัง
บ่ลืมเลือน
จำได้ ทางเกษตรวิสัย
นี่
เมืองบัวแดง
ฮอดใจเรา
สิบเจ็ด
บ้านจานเออ
เจ็ด
เออ เออเออเออทง
อุปาดลูกคอ
บ้านจันทง
สิบแปด
ปทุมรัฐบริหลง
สิบแปดสิบแปด
เวอร์เพชรบ้านแพงยังจือใดขอกลับมารับใส่แฟนไก่ไก่อย่าจุลืม
โอ้ยมันเป็นตายานเนี่ย
ใจยายใครยาเนี่ยเว้ย
ชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออ
หุยขันสิมามาราคาหน่อยมันกับแผลสี่แสนบุญไหม
เอามามามางานกันเอง
เพื่อนะ
เออ
มางานกันเองมางานกันเอง
ยินดีมาราคาหน่อย
เออหลายปัน
เออ
ขันมี
ใดให้หลายปันใด
สี่แสนกว่า ผู้จ้างกับมักยองจ้างนี่ฮอดปีเจ็ดศูนย์บุญก็มี
เออ เอาเอาเอาลงให้ปักสามแสนกว่ากันแล้ว
ขอนำห้อยผู้เป็นพอ ยังรอคอยพวกพี่น้องสิมาลองเออ
ลูกข้อลูกข้อบัด
ให้ท่านฟังดังแห้งแห้งดังแห้งแห้งดังแห้งแห้งโอ้โอยโอ้โอ้โอย วาสนาสาวหมอลำหีหมอยเออ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ไปมาล่ำจำจ้าได้เบิ่น
เฮ้ย
ไปหยัง
เมียอี
มีทั้งหมดจากอำเภอเหรอ
มันไหลบ่เบิดหรอกพ่อ
ยี่สิบอำเภอ
มันหลายกว่านั้นแต่ว่ามันมันมันอยู่ในก่อนรับมันแตงในซ้ำนี่
แต่งในสมัยไปต่อบ่ได้
อ่า
ยี่สิบ
แม่น
แต่ว่าในก่อนรับก่อนนี่เวอร์
อำเภอบ่
อ่ะ
เจ้าเป็นผู้ล่ำนี่
กาฬสินธุ์ก็มีได้แต่ว่าคือ เออ
จ๊ะ อำเภอที่เก่าคืออำเภอหยังแม่
อำเภอที่เก่าเบี้ยมึงบาดนี่สิบ่ได้รับไม่อีกติบาด
เอาพี่น้องว่าอำเภอที่เก่าอำเภอหยังเอา
อำเภอที่เด้อ
ใครจะได้จำเนาะ
เอา
จำเด้อเก่าออกจากปากมึงแล้วเด้อ
อ่าเอา
เดี๋ยว
ว่าฮะ
บอกเลขเด็กเอา
อำเภออำเภอที่เก่าอำเภอหยังเอา
เอาเอาเจ้าว่าผู้ใดมาผู้ใดตอบได้คอยสิให้เอาคอยสิให้ร้อยนึงเอาไปตอบได้เอา
เอา
อ่า
เออเอา
คอยรับมาหันโอ้
เนี่ย
อำเภอ
อำเภอที่เก้าเอา
อำเภอที่เก่าอำเภอหยังเอาหนึ่งร้อยบาทเนี่ย
เอา
มีบ่
เอาผู้ใดเข้าไปเบิ่งในกลุ่มก็ได้เดี๋ยวนี้ไป
เอา
เอา
เอามีเวลาไงคิดอยู่อำเภอที่เก่าก็อำเภอหยัง
น้ำพอง
โฆษณาโฆษณา
เนี่ย
โฆษณา
ฮะ แล้วก็ ฮะ
พักโฆษณา
เออแบบโปรโมทเป็นเสียงใหญ่ๆเออมาอุ้งอิงมาเป็นแอคโคให้หน่อยลูก
เออ
เอาหมอนอิงด้วยอ่ะ
เอา
อ่ะ
ซุ่มตลกมันตายมันตื่นว่าขึ้นมา
เฮ้ยมีแต่เขาสองคนนี่ละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เรียนอุ้งอิงกับหมอนอิงเรียนพอแล้ว
เนี่ยบัด
เออ
เออ
บัดห้าข่อยว่าขึ้นมาจอบตาหักตะกะหักโตแต่หัวหน้าโจกันไป
อ้าวอ้าวอ้าว
อย่าว่า
อ้าวขันว่าตาหา
ผู้ใด ขันว่าตา
ผู้ใดหา
ขันว่าตาเฮานอนเนี่ยยางไปไกลๆเฮาทับตาไปเว่าไปจม
เออเจ้า
เออ
หักเลยเด้อผู้ใดบ่ขึ้นสากตรงสากหาร้อยเด้อ
วางไหน เออ
เฮ้ยข่อยกับมีนโยบายไม่คือกันละ
อ่า
ไม่
นโยบายยัง
มา
ผู้ใด
ลาพร้อมแล้ว
หัวหน้าผู้ใดจมดูก็สิไล่ออกตะพื้นคือกัน
มาที่ลาลาพร้อมละ
โอ้
ฝากกันนะมาเด้อนะครับพี่น้องครับมีการมีงานสาวน้อยแพงปีนี้
พร้อมแล้ว
แมน
ปีปีหกเจ็ดหกแปด
ปี
จ้ะ
ต้องขอบคุณเจ้าภาพทุกทุก
นี้
ทุกสถานที่เลย
ท่าน มอบความไว้วางใจให้สาวน้อยเพชรแพงปีนี้ไม่มีวันว่างเลย
ไม่มีวันว่าง
สองร้อยเจ็ดสิบสี่งานแม่แม่
ว้าว
ปีนี้ผมมีมือว่าง
ปีกายข่อยปัวอย่าเป็นบ่ขึ้น
อ่ะ
ปีนี้มาอีกละสองร้อยเจ็ดปีหน้าก็เต็มอีก
เออปีหกแปดหกเก้า
เออ หกเก้าฮอดเจ็ดศูนย์
ตอนนี้ ฤดูกาล งานเฉพาะวันวันวันสำคัญติดติดถึงปี
ปีใหม่สงกรานต์
เจ็ดสาม
ครับ
ซุ่มตลกเก่านี่ เบิดแล้วเหลือตะข่อย
ยันจะพอยืน
เพราะยายแหลมนี่ก็สิปีนี้คือปีใด
อย่าว่าเราเราจอบอยู่มันนี่เราบ่ไปใส่มันนี่
ไม่ได้บ่ไปตัว
เออ
เพราะว่าเป็นยังว่าไป
เอาใส่ว่าสิเล่นละยืนหาเล่นละเด้นี่
เพราะว่าออกบ้านบ่ได้
เออ
เออ
มาไกลบ้านพอยง
อ๋อเจ้
มาเล่าดอกไม้
เออ
มันไปใช้ป้อมไปแล้ว
พ่อละยืนหาเลยเด้นี่
เอาเตรียม เป็นแอคโคใช่ไหมลูกเอาเป็นแอคโคให้แม่เวอร์หน่อยเอ้า
เอาใช่ละทั้งหมดแถวตรง
ตามระเบียบ
โอ้ย
มาเนี่ย
พัก
นี่
เอา
โอ้เฮ้ยจังสัน
เล่นเด้อผู้ใดบ่เล่นบ่ได้รางวัลเด้
อ่า เอาได้รางวัลดิได้รางวัลเด่นอยู่
เออ อะไรล่ะ
จ้ะ
เอาแต่
โอ้
โอ้ผู้
ครับครับครับ
ผู้เบาดิ
เออบออ่ะ
แต่ก่อนอื่นใดพี่น้องครับวันนี้เป็นวันไลฟ์สดวันสุดท้าย
ใช่ครับ
ใช่
ในรอบนี้นะครับภาพพี่น้องมนต์สื่นเสด็จกันแท้แน่นอน
ปกติแล้วข่อยก็บ่ขึ้นมาแต่เว้นป่านนี้ดอกกันไล่สดก็มีข่อยสิขึ้นมา
แมนเป็นรายการแมวล่ะปกติแล้วเอาบ้านนั่นบ้านนี้ก็ที่ว่าไม่ยังลูก
แม่ อันไหนล่ะ
แง่งเบื้องหน้าจะของเงินซื้อเนี่ยแม่ได้แว่นตาพอเนี่ยแม่เนาะ
อ๋อ ส่องกระจกส่องกระจก
โอ
เออ้
ยเนาะ
จังสิเราความสวยเป็นเหตุทุกวันแต่ก่อนนี่ไม่ได้ขายสวยนะคะ
เออ
ขายขำแต่
ปกติกับบ่เคยงามในสายตาพ่อดอก
เออ
งามคือเก่า
แล้วมันเป็นตัวตลกซื่อๆพ่อ้
โอ ยลูกกูน้อยใจแล้วโอ้ย
เป็นไดเน็บแต่ละดอก
บ่งามกับสร้างมันตะลุว่าแต่จิตใจเขามันงามแต่พอยายหลอดแห่งเท่ากูยังบ่ขี้เดียดเล่า
อ่า จิ โอ้ย
ว้าย
เอาตื่นกันเองแล้ววันนี้นี่
อันสิว่าหยังกัดคือใช้ใจกันได้ลูกเอ้ย
คือกะลีซุ่มมันสิ้นกันเสียแล้วเนี่ย
มึงแกเอาแห้งปะนั่นมันสะเทียน
สะเทียนยัง
สะเทียนจิตใจใครกูแล้ว
ผู้บีเอ้ย
นอนหลับแล้ว
ตื่นไป
นอนหลับแล้ว
สเต็กหลายๆเป็นอย่างเราอ่ะนะ
มั่งย่องซะแล้ว
เออมันก็เต้น
ครูบีคะ
ใส่มาจากคู่บิกกี้เออคู่คู่บีรับแล้วเจ้าภา
ว่าไหมล่ะ
จ้า
พรับแล้ว
อ่า
ครูบิกกี้ไม่ต้องจ่ายค่าตัวไม่เวอร์นะคะ
อ่าจากเฉพาะพ่อหลอดคนเดียว
มี
เออ
ทำไมจะไม่จ่าย
ไปว่าไปเลย
ไม่จ่ายได้ไงต้องจ่าย
ทำไมอ่ะ
เบิกติดลบแล้วไง
โอ้
เออฮะ
บอกครูบีแน่
ว่า
ครูบี้ค่ะ
หมอท่านไม่ได้เล่น
หมอลำยังไม่เล่นสวมเต็มเลยเด้อค่ะ
โอ้ย
อ่าครูบีตื่นนะตื่นนะ
บีเอบีครู สวมเต็มแล้วสวมเต็มแล้ว
ผู้บี
นั่นแล้วเลี้ยงดีไร
แต่ว่าบ่ยากดอกบ่ยากดอกหมอลำคณะสาวน้อยเขากินเจงอยู่
อ่ากินยัง
กินข้าว
โอ้ย
ก็พอได้ก็
นั่นแหละที่ห่วงอยู่เดี๋ยวนี้คือของน้ำเต็มแล้ว
เออ
โอ้กูกับเงินคือกันเนี่ยเนาะคนเนาะ
เอาวางคอแรงนี้อันรถดูดสวมมาว่างนี่ได้ว่างหาโมงแรงนี่เด้
ขึ้นมาจังไหนอีจังจางหมอลำแจกระเทยไม่ฉี่เส้นของน้ำเจ้าของมันเต็มเอาสี่รถบาทเอา
มันบ่ มันบ่แมนมือนี่คือ มันจำนวนจำกัดอีหลี
หมอลำหมอลำแผลสี่ร้อยโคตรเอา
แขกมาร่วมงานร่วมกันกันหลาย
เว้าเรียกแล้วบ่พ่อ
เอ๊ะ
เอา
เดี๋ยวอังฟัง
มา มาเล่นไปแล้วกู
มา
ช่วงรับหลังละ
เอาทั้งหมดแถวมาแม่หมอนอิง
อ่ะ
โอ้ยยืนทาจนแตกแถวเหรอ
มาแม่ตันเขามาแม่
หาเงินเดือนแล้วกูได้บ่เล่น
เอาอีกได้ไหมเนี่ย
เอาพระเจ้าพระเจ้าก็เอาตะคำลงท้ายเด้อ
เออเออ
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแพงเออเวลาตึกเยี่ยมเลย
แพง
ไม่สิบ่
อ่าบอดโจให้เลยหมื่นหนึ่ง
เอออุ้ยตั้งใจห้อง
บอ
ตั้งใจนะ
เออ
โปรโมทโปรโมทต้องให้มันได้งานได้การได้เว้ย
บอดโจกับซ้อนุ่นนี่สิแสนหนึ่ง
มือนี่อุ้งอิงกับบ้าวตันกับหมอนอิงมาซอยได้เป็นเดโคซอยได้
แมนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแพง
แพ้
แพง
หมอลำดีดี
ดี
กระเทยก็ไม่มีมี
มี
กระเทยก็ไม่ม
มี
ี
มี
โอ้ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแพง
แพง
แม่หยัง
ไอ้นี่บ่ให้มา
มา
ไอ้บ่ สมองกูไปน้ำตาไหลแล้ววัน สาวน้อยเพชรบ้านแพงแพง
แพง
นักดนตรีก็เล่นดี
ดี
ดี
นักดนตรี
ดี
ดี
ไม่มีคนใจ
แต่
แต่
แก แก
แต่
เออครับ
แก
แกอยู่มือกองหัวงอกเหรอ
ไปไป
แมนค่ะงอก้อนมูขาวหัวเจออยู่
ไปไปไป สาวน้อยเพชรบ้านแพงแพง
แพง
สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านล้าน
ล้าน
หัวหน้าก็ใจดี ดี
ดี
ไม่ชี้ที
ไม่
ที
ที่
เขาไม่ได้ว่าเด้อว่าหันว่าโยไว้อยู่
เอาเอาตัวรอดดีแท้
กูมานานเลย
ไม่ชี้ที
ที
ผี
โดยเฉพาะหัวหน้าโจ
เจ้า
โจ
โจ
ไม่ค่อยปล่อย
ป้อย
ปอย
จับมือเนี่ย
หมอ
ตั้งแต่เขาทำงาน ซอนุด
นุช มึงเอาดีเด้ มึงจะพากูข้ามลูกข้ามดอกดูเลย
เอา มือว่านมือว่านนี่ซอเบิกเงินหน่อยค่ะสามหมื่นเบิกไปแล้วเหรอยายเวอร์เบิกไปจ่ายหนี้สี่สี่ค่ะอุ้ยพอดีละฉันก็จะจ่ายเหมือนกันสามหมื่นแล้ว
อ่า เออ
สรุปแล้วผู้ใดเหมือนหลายกว่ากัน
ซอกัน
อ่ะไปต่อ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แพ้
แพง
นักแสดงทีมตลกโดยเฉพาะอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อุงอิง
แพง
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แพง
แพง
เสียงดีหรือไม่
ไม่
ไม่
ฟ้าโถ บ้าโถ
มันเป็น
สร้างเมา
มันเป็นแอคโค เสียงดีหรือไม่ดี ดี
นี่ละ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แพง
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
แพง
แพ้
เออ
เออ
กูก็ตั้งใจคือกัน
มาวันนี้
เวอร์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 
มาวันนี้
บอกให้ดีละไล่สดเด่น
อุ้งอิงเพชรบ้านแพง
แพง
มาวันนี้นี่
นี่
ค่าตัว
โอ้
เอาคือบอกเต็มปากเรียกค่าตัวเลย
เอาเอาไหมท่านน่ะ
อุ้งอิงเพชรบ้านแพง
แพง
ค่าตัววันนี้
นี่
แสดงเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
แล้ว
ค่าตัวเจ้าหรือไม่ ไม่
เอา
เอาคือว่าไม่
เอาแล้วเนาะ
เอา
เอา
ข้าแมวพร้อม อุ้งอิงเพชรบ้านแพง
แพง
เขา
อีหยังคือเอาแต่อุงอิงแท้
เอาซุปตาเนาะ
เริ่มเริ่มเริ่มจากนี้เริ่มจากนี้
เอามาว่าเอามาว่าเอา
คนมีกระแสเนาะ
ไอ้อุ้งอิงเป็นผู้วาสันเอา
เอาเป็นผู้ว่าเอา
อุ้งอิงพระมูวาสันเอาไปพระ
เอากูอีก
เอา
เออเอาจะสิจะมูพอสิเป็นหางเสียงไงปะเนี่ย
อีหยังก็ลาเนี่ยล่ะอะไรก็ลาอีหยังก็มีแต่อุงอิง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 
เออ เออ เออเออเออเอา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 อีหล่ะผ้าวาเอา
นั่นไปแล้วจมไปแล้วโอ้ยอีผู้เฒ่าหน่อยเอ้ย
เดี๋ยว
เอามา
เอามาเป็นต้นเสียงมาเนี่ย
อุงอิงเพชรบ้านแพง
แน่เจ้าของก็ยังอุ้งอิงอีกอยู่
แพง
เอาเพิ่นเว้า
สวยหรือไม่
ไม่
สวย
ฮัลโหล
สวยสวย
เจ้าของพามูว่าแหม
วันนี้
เออ
วันนี้
นี้
ขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพ
ผ้า
ขอบพระคุณ
น้ำยาขนมจีน
จี
จีน
เค็มหรือไม่เค็ม
เข้ม
ไม่เค็มค่ะเพราะว่าไม่ได้กินค่ะ นี
ไปไปฮอด
่
นี่เวอร์มาหอดรู้แต่มือเศร้าเนาะมาหอดเนาะ
เอาไปไปซื้อ
เลยเนาะ
ไปไปซื้อตำมะขามมากัน
เออ
บางบางลงจากรถบัส
เฮ้ยเอามาน้องไข่ไปนี่
มันเสื่อนอน
ไปน้ำก้นไข่
เออ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แพง
แพง
เอาเลย
ราคาก็ไม่แพง
ราคาก็ไม่แพง
แพง
เอาจะบอกมาน้ำก้นเหรอ เอามามามา
บอ
มา มา
มาเร็วๆ
บอบอบอเจ้าหรอวะเอา
เอามามา